สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ในคลิป Vanguard Zero วันนี้นะครับ ก็ยังอยู่กับการรีวิว deck นะครับผมและรีวิว deck ที่เรียกได้ว่ามาในซีซั่น 12 แต่ว่าน่าจะค่อมมาถึงซีซั่น 13 แล้วมั้งสำหรับตอนคลิปนี้ลงนะครับ นั่นคือ clan นี้นะครับผมและนานๆออกของทีจริงๆก็ไม่นานหรอกก็ออกทีอยู่นะครับนะ Nova Grappler นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Nova Grappler เนี่ยมันออกตอนLimit Break มันออกมาประมาณน่าจะเป็นรอบที่ 2 รอบที่ 3 แล้วแหละนะครับมันออกรอบแรกก็มันไม่ได้มีตัว Limit Break หรอกแต่มันออกในภาคของ AC พอดีนะครับ Asia Circuit แล้วตัวต่อมาก็มาออกพวกหมากรุกนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกมาเพิ่มอีกนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าสายนี้จะเป็นต้นต่อนะครับให้กับสายเนี้ยในอนาคตในส่วนของภาค Link Joker เนี่ยออกมาอีกเยอะนะครับผมนะโอเค วันนี้คือ Nova Grappler ครับผมสาย Beast Deity นะครับหรือว่าเรียกกันว่าสายสัตว์เทวะนั่นเองนะครับนะก็ต้องบอกกันว่า Beast Deity อ่ะมันแบ่งเป็นหลายช่วงมากๆนะครับของ Vanguard Beast Deity ในช่วงของซีซั่น AC เนี่ยมันจะ ไม่ค่อยเก่ง ต้องพูดอย่างนี้เลยว่ามันไม่ค่อยเก่ง นะครับมันแค่ทำให้ตัว deck มันเล่นได้ แล้วก็ต้องบอกว่าในซีซั่นที่2อ่ะ Nova Grappler อ่ะ ในช่วงของการ์ดจริงอ่ะ Nova Grappler ก็กินบุญเก่าหนักอยู่นะ ก็ไม่ค่อยได้อะไรใหม่ๆ กับตัวใหม่ๆ มากนักนะครับนะโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวเริ่มครับก็เป็น White Tiger นะครับนะ boost hit van นะครับผม counter blast หนึ่งเอามันเข้า soul นะครับแล้วก็จับ Beast Deity ตัวหนึ่ง stand แค่นั้นเองนะครับตัวต่อมาครับก็เป็น PG เนาะ4ใบนะครับแล้วทีนี้เราใส่ตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งครับ k d o Mechanic ครับอันนี้ไว้หงาย dam นะครับแต่มันไม่ติด Beast Deity นะครับ ต่อมาครับจะเป็นเกรด1ครับผมอันนี้มี text ในช่อง van ช่อง rear ครับเมื่อมันโจมตี hit van นะครับเปิดการ์ด5ใบ top deck นะครับหา Beast Deity Azura Dragon นะครับ แสดงและนำขึ้นมือแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ที่เหลือไปไว้ใต้ deck นะครับอันนี้ก็จะบอกว่า มันก็เป็นตัวที่ไว้หา 3 นั่นแหละนะครับแล้วก็จริงๆมันหาได้แค่ Azure Dragon ด้วย ถ้าจะเล่นจริงๆก็ต้องค่อนข้างจะมี Azure Dragon เต็มนะครับที่เป็น Beast Deity นะครับนะแล้วก็พลังมัน 6,000 เนี่ยอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับตัวต่อมาครับ Black Mask นะครับตัวเนี้ย Black Mask ตัวนี้มี text ในช่อง rear guard เหมือนกันเหมือน White Tiger เลยนะครับเมื่อ boost hit van counter blast หนึ่งเอามันเข้า soul นะครับ stand rear guard ที่ติด Beast Deity หนึ่งใบแค่นั้นเองนะครับมาที่เกรด2ครับเราจะใส่ Dead Army Lady ไว้ 2 ใบครับเช็ค 3 ลุกเพราะว่า ในตัว deck มันเองอ่ะในตัว deck ของ Vanguard Zero เองมันใส่การ์ดเกรด3เยอะอยู่แล้วทำให้ Dead Army มันมีที่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือตัวของสัตว์เทวะมันยังไม่ได้ออกมาครบขนาดนั้นนะครับตัวต่อมาครับก็เป็น Tank Raiser ครับผมลงจาก top deck นะครับเปิดถ้าเป็นเกรด2เกรด1หรือเกรด2ให้ call ลงเกรด2หรือต่ำกว่าดิต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าเกรด2หรือต่ำกว่านะครับให้ call ลงช่อง rear ไม่ใช่ก็เอาเข้า deck และสับตัวนี้จะเป็นตัวเติม rear ครับเพราะว่า Nova Grappler ไม่มีตัวเติม rear เลย แล้วก็เกมนี้มือมันเอามาป้องกันไม่ได้นะครับนั้นหลักๆก็คือเราต้องการจะเติม rear ฟรีแค่นั้นแหละนะครับ Tank Raiser เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมนะ ตัวต่อมาก็จะเป็น Beast Deity ครับผมนะตัว Black Turtle นะครับตัวเนี้ย Turtros นะครับตัวนี้มีเทคเหมือนกับตัวเกรดหนึ่งเลยนะครับนะตัวนี้พลัง 8,000 เนาะมี text ในช่อง vanguard rear guard โจมตี hit van เปิดการ์ด5ใบนะครับหา Azure Dragon ขึ้นมือที่เหลือไปไว้ใต้ deck นะครับตัวต่อมาเป็นตัวใหม่ของอันนี้ครับ Golden Anglets นะครับอันนี้เมื่อถูก stand นะครับผมจะใครก็ได้เมื่อถูก stand นะครับในช่วง Battle Phase นะครับจะบวก 4,000 นะครับก็เอาพวก Bank Mask พวก White Tiger นะครับจับ Golden Anglets ลุกก็ได้มันก็จะบวก 4,000 นะแต่ก็ต้องบอกว่าในการ์ดจริงตัวนี้เก่งนะเพราะว่ามันจะดันพลังตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าในการ์ดอันนี้อาจจะดู drop ๆนะครับถามว่าทำไมดู drop ๆเพราะว่าเวลาโดน dam อะ rear guard เขามันจะ rear ตัว vanguard เขาอะมันจะโดนบวก 5,000 เป็น auto นะครับนะเวลาโดน trig ไปทีบวกหมื่นอย่างเงี้ย Golden Anglets บวกแค่ที4,000 เมื่อตอนถูกลุกเงี้ยมันอาจจะดูว่าใช้ยากนะครับแต่ก็ถามว่าได้ใช้ไหมก็ได้ใช้นะแต่ไม่ถึงว่าขนาดไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะครับเกรด3เราใส่ Azura Kaiser นะครับไว้2ใบเนาะติดเอาไว้เผื่อ ร่างมันไม่ขึ้นจริงๆนะครับต่อมาก็จะเป็น Azure Dragon ครับตัวนี้จริงๆมันเป็นร่างก่อน ride แหละนะครับถามว่า มันจำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นไหมคือมันไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าเทคหลักๆของตอนนี้ที่เป็นของสาย Beast Deity อ่ะมันซับตัวนี้มากกว่านะครับนะมันมีอย่างที่เห็นมีตัวหาตัวมันต้อง2ตัวเนี่ยนะครับนะแล้วก็ เทคมันเองก็จับ rear stand ได้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับนะแต่ว่านอกจากตอนนี้จำเป็นต้องใส่อยู่นะครับตัวนี้ครับผมมิสปินเลอร์ดอนะครับนะมิสปินเดอร์นะครับ ตัวเนี้ย เราใส่ไว้เพราะว่ามันไม่สนใจกัน intercept มันสามารถตี van ได้เลยในช่วงปลายเกมแต่ว่าถ้าเราไม่ใส่ก็ได้นะมันจะมีตัวหนึ่งเป็นสัตว์เทวะเหมือนกัน skill เหมือน Golden Angus นะครับจะไปใส่ตัวนั้นก็ได้นะครับนะอันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ว่าเนี้ยรู้สึกว่าตัวเนี้ยจะดีกว่าสำหรับโนวานะตอนนี้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับนะแต่ตัวนั้นก็ตัวบีเดติกตัวหนึ่งก็มีเทคเหมือนกันครับเมื่อลุกมาก็จะบวก 4,000 เหมือนกันนะครับมันจะยืน10,000มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็สุดท้ายครับกับตัวใหม่ Illumiual Dragon นะครับ Illumiual Dragon นะครับมี text ในช่อง vanguard limit break 4ครับผมนะเมื่อโจมตี vanguard counter blast 2 stand Beast Deity 2ใบครับเมื่อถูก boost ตัวนี้จะบวก 3,000 ด้วยแล้วก็มีการ cross ride กับ Beast Deity Azura Dragon นะครับเทคมันจะไม่ต่างกับ Azura Dragon มากแต่ Azura Dragon เนี่ย มันต้อง persona ตัวเองนะครับอันนี้ไม่ต้องอันนี้คือ limit break แล้วคว่ำ2 stand rear เลยนะครับนะโอเคก็จะประมาณนี้นะหน้าตาก็ต้องก็ใส่ประมาณนี้วิธีการเล่นครับก็ไม่ยากอะไรมากนะครับ turn หนึ่งในช่วงเกรดหนึ่งก็ ride เป็นปกติไปนะครับในช่วงเกรด2อาจจะเล่นมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับก็อาจจะเอาอะไรลง van ก็ได้ครับผมอาจจะเป็นตัวเจ้านี่ลง van ไปก็ได้แต่ว่าค่อนข้างระวังนะเพราะว่าตัวเนี้ย deck เนี้ย base stat มันค่อนข้างต่ำมากมันมีทั้ง tank Raizer กับตัวเนี้ยที่มัน 7,000 8,000 มันอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะ ride เป็น Death Army ก็ได้นะครับพอ ride เป็น Death Army ปุ๊บนะแล้วก็เอา Golden Anget ลงข้างไปเลยครับเราต่อ boost van ด้วยWhite Tiger อยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะหาตัว boost นะครับผมอาจจะหาตัว boost ดีๆสักตัวทิ้งเอาไว้ หลัง Golden Anget นะครับอาจจะเอา Golden Anget ตีตัดเสร็จไปก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ตี boost van ถ้ามันมีไม่มีตัว intercept แค่ตัวเดียวไงก็เข้านะครับพอเข้าเสร็จปุ๊บก็ counter blast 1จับ Golden Anget ลุกครับบวก 4,000 แล้วก็อาจจะต่อ boost ด้วย Blank Mask นะครับจาก 16,000 ก็จะขึ้นเป็น 20,000 นะครับผมในช่วงต้นเกมเนี่ยท่านี้ถือว่าแรง แล้วมันก็เป็นท่าเดียวต้นเกมที่ทำได้นะครับถึง White Tiger ถูกยิงก็อาจจะใช้ tech Blank Mask ในการเอาไป boost ต่อ boost ให้ van ก็ได้นะครับและตัว van ถ้าตีฮิตนะครับเปิด 5 ก็สามารถหา Azure Dragon ขึ้นมาได้นะครับทีนี้ในช่วงต้นเกมผ่านไปแล้วมาถึงในช่วงของขึ้นเกรด3ขึ้นเกรด3เนี่ย เราก็อาจจะเราอาจจะเป็นต้องยืนเป็น Azure Dragon ก่อนนะพอมันยืนเป็น Azure Dragon ปุ๊บ ในการ stand rear 2ใบอ่ะอย่าไปหวังเหมือนการ์ดจริงที่เราจะ stand rear 2ใบโดยที่เอาแถวหน้าอย่างเดียวแล้วไม่เอาแถวหลัง ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ฝั่งตรงข้ามต้องมีตัว intercept ทั้ง2ตัวเหมือนกัน โดยการตีก็คือมีให้เต็มตี้ไปก่อนนะครับมี rear ให้เต็มตี้ไปก่อน และการตีก็คือเอาตัวแถวหน้าเนี่ยตีตัดเสร็จไปทั้งคู่เลยซ้ายขวาโดยไม่ต้อง boost นะ ต้องวงเล็บว่าต้องไม่ boost ด้วย ไม่ boost เสร็จเอา van โจมตีไปครับ โจมตีฮิตปุ๊บ ทิ้งตัวมันเอง นะครับ แล้วก็ stand rear 2ใบ แล้วก็เอา rear นั้นมา boost ถ้าเป็น Golden Anget ทั้งสองข้างเงี้ย แล้วต่อด้วย Blank Mask ทั้งสองข้าง มันก็จะตี 20,000 แต่นั่นนะครับ ในยุคนี้มันยืน 21,000 ยืน cross life กันหมดแล้ว ยืน 11,000 โดน trig มันก็อาจจะเป็น 21,000 cross life กันหมดแล้ว มันทำให้มีความตียากขึ้นไปอีกนะครับนะอาจจะทำให้ตรงเนี้ยอาจจะดูใช้ยากขึ้นนะครับ ในส่วนต่อมาก็เหมือนกันครับ พอสุดท้ายเราก็เล่นกับ Illumiual Dragon แล้วก็ใช้เทคเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้อย่างที่เราบอกคืออาจจะเปลี่ยนเป็นตัวของ Beat Deity ก็ได้มันยืน 11,000พอมันต่อ boost 7,000เนี่ย มันบวก 4,000 ต่อ boost 7,000มันขึ้น 21,000 อาจจะเป็นตัวนั้นอาจจะดีกว่าก็ได้นะครับนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่สนใจการ intercept มันตีไปเลยตอนที่เขามี 5 dam ก็ตีอัด van ไปตรงๆเลย ไปพัง PG เขาตรงๆเลยได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เน้นลุกไม่ได้เน้นอะไร คือเอามาตี ล่อ PG ออกจากมือเขาเฉยๆนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัว deck นี้ครับนะแล้วสำหรับ trigger เนี่ย trigger ก็แนะนำใส่ดอ9ครับ ไม่ต้องซีเรียสเลย เพราะว่ามันจำเป็นกับตัว deck มันมากกว่า critical นะครับนะ มันต้องมีมือไว้เล่นตลอดนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับผมชอบกดไลค์ตามกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราผมอยากสนับสนุนเราเพียงเดือนละ35 บาทเนาะนะครับแล้วก็ฝากแฟนเพจวิวที่เวท Channel ร้านเรา TRAP Shop วันนี้ไปละ เจอกันใหม่ครับผมในคลิป Vanguard Zero หรือคลิปอื่นๆของพวกเราวันนี้ไปละ สวัสดีครับ TRAP Member ของเราในสัปดาห์นี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูนะครับผมคุณซากูลาซาอินะครับผมนะคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายนะครับคุณจิรายุนะครับคุณจามิกรนะครับผมขอขอบคุณมากที่สนับสนุนพวกเราขอบคุณมากครับ